ส้มปลาขาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือปลาที่เราแช่น้ำเกลือเนาะ เอาขึ้นมาจากน้ำเกลือนะคะเพื่อนๆแช่ไว้แล้ว1 คืนเนาะ ตัวเขาก็จะแข็งแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ต้องใส่เกลือให้ได้นะถ้าไม่ได้แล้ว ใส่ตัวปลาอย่างนี้เลยทุกคน เรา ขออนุญาตเนาะอย่ามาเกลือเนาะ เอาขึ้นมาจากน้ำเกลือนะคะเพื่อนๆแช่ไว้แล้ว1 คืนเนาะ ตัวเขาก็จะแข็งแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ต้องใส่เกลือให้ได้นะถ้าไม่ได้แล้วอย่างนี้นะ เราต้องแช่ปลาไอ้ กับเกลือไว้คืนหนึ่งทุกคนคืนหนึ่งตัวปลาเขาจะแข็งแข็งแบบนี้เลย ยำทุก ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ ให้เข้ากันเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาข้าวเหนียวนึ่ง แล้วก็ไปแช่น้ำให้เม็ดเขาบานเนาะทุกคนเนาะ เม็ดข้าวจะต้องบานนะทุกคนถ้าไม่บานนะเขาจะ ไม่เปรี้ยวนะคะทุกคน อันนี้คือน้ำตาลนิดนึงกับผงปรุงรสเนาะ อันนี้คือกระเทียมสับหยาบนะคะกระเทียมนี้ใส่ทั้งเปลือกเลยทุกคนจะได้หอมๆเนาะ เราต้องกดนะเพื่อนๆกดให้เขา แน่นๆเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายจะพาเพื่อนๆมาทำปลาส้มนะคะ ส้มปลาขาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือปลาที่เราแช่น้ำ ยายมายจะใส่ให้หมดนะคะทุกคน เตรียมกับผงปรุงรสที่เรา ขยำผสมกันแล้วเนาะ คั้นเข้าไปในตัวปลาอย่างนี้นะทุกคน คั้นกดอย่างนี้เลยนะทุกคน คือให้เขาหน้านี้เป็นหน้าร้อนเนาะ อากาศร้อนนะคะเพื่อนๆเราก็จะ หมักไว้อย่างนี้นะ เข้าไปในเนื้อเนาะ อย่างนี้นะ ปลายมือเดียวเนาะ เรายัดเข้าไปในท้องเขาด้วยนะคะทุกคนอย่างนี้เลย คั้นอย่างนี้เลยทุกคน กดให้เขาเข้าไปในตัวปลาเนาะ แล้วเราก็ใส่ผสมกันเลยทุกคน ใส่ผสมกันเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็ ขยำ เราจะคั้นอย่างนี้เนาะคั้นส้มเขาจะกดอย่างนี้นะทุกคน กดให้ ข้าวเนาะ ข้าวกับกระเทียมเพื่อน กดอย่างนี้ กระเทียมก็ใส่ไป เยอะๆจะได้หอมๆนะทุกคนเนาะ อันนี้คือน้ำตาลนิดนึงกับผงปรุงรสเนาะ อันนี้คือกระเทียมสับหยาบนะคะกระเทียมนี้ใส่ทั้งเปลือกเลยทุกคนจะได้หอมๆเนาะ มาจะใส่ให้หมดนะคะทุกคน รับประทานได้นะคะเพื่อนๆวันนี้แค่นี้เนาะไปลองทำดูนะคะสวัสดีทุก ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ ให้เข้ากันเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาปลาด้วยนะคะทุกคน แล้วเราก็กดเนาะ กดอย่างนี้ทุกคนกดอย่างนี้นะ เราจะคั้นอย่างนี้เนาะคั้นส้มเขาจะกดอย่างนี้นะทุกคน กดให้ ข้าวเนาะ ข้าวกับกระเทียม ใส่ตัวปลาอย่างนี้เลยทุกคน เรา ขออนุญาตเนาะ อันนี้คือส่วนผสมของเขานะทุกคน จะมีข้าวเหนียวยำทุก ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ ให้เข้ากันเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาทิ้งไว้2 คืนเนาะทุกเพื่อน2 คืนนะ แต่ถ้าอากาศเย็นก็จะนานหน่อยเนาะ3 คืน แบบนี้ คือได้แล้วนะคะทุกคนเราจะเอาไว้3 วันแล้วก็ ปลาเขาจะเปรี้ยวแล้วก็สามารถเอามาทอด อันนี้คือน้ำตาลนิดนึงกับผงปรุงรสเนาะ อันนี้คือกระเทียมสับหยาบนะคะกระเทียมนี้ใส่ทั้งเปลือกเลยทุกคนจะได้หอมๆเนาะยำทุก ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ ให้เข้ากันเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมา จะใส่ให้หมดนะคะทุกคน เตรียมกับผงปรุงรสที่เรา ขยำผสมกันแล้วเนาะ คั้นเข้าไปในตัวปลาอย่างนี้นะทุกคน คั้นกดอย่างนี้เลยนะทุกคน คือให้เขาสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายจะพาเพื่อนๆมาทำปลาส้มนะคะ ส้มปลาขาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือปลาที่เราแช่น้ำสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายจะพาเพื่อนๆมาทำปลาส้มนะคะ ส้มปลาขาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือปลาที่เราแช่น้ำปลาด้วยนะคะทุกคน แล้วเราก็กดเนาะ กดอย่างนี้ทุกคนกดอย่างนี้นะ มาจะใส่ให้หมดนะคะทุกคน รับประทานได้นะคะเพื่อนๆวันนี้แค่นี้เนาะไปลองทำดูนะคะสวัสดีก็จะ ทิ้งไว้2 คืนเนาะทุกเพื่อน2 คืนนะ แต่ถ้าอากาศเย็นก็จะนานหน่อยเนาะ3 คืนปลาจะเน่านะทุกคน โอเคเนาะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายจะพาเพื่อนๆมาทำปลาส้มนะคะ ส้มปลาขาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือปลาที่เราแช่น้ำ กดให้เขาแน่นๆข้าวนี้เราต้องแช่ให้เม็ดบานนะทุกคนถ้าเม็ดไม่บานแล้วเขาจะไม่เปรี้ยวเนาะ เกลือไว้ทั้งคืนแล้วนะเพื่อนๆตัวเขาจะแข็งๆอย่างนี้เนาะคือใช้ได้นะคะเพื่อนๆนี่ เราก็จะเอาขึ้นมาจากน้ำเกลือไว้ทั้งคืนแล้วนะเพื่อนๆตัวเขาจะแข็งๆอย่างนี้เนาะคือใช้ได้นะคะเพื่อนๆนี่ เราก็จะเอาขึ้นมาจากน้ำเกลือไว้ทั้งคืนแล้วนะเพื่อนๆตัวเขาจะแข็งๆอย่างนี้เนาะคือใช้ได้นะคะเพื่อนๆนี่ เราก็จะเอาขึ้นมาจากน้ำเกลือกับผงปรุงรสที่เรา ขยำผสมกันแล้วเนาะ คั้นเข้าไปในตัวปลาอย่างนี้นะทุกคน คั้นกดอย่างนี้เลยนะทุกคน คือให้เขาหน้านี้เป็นหน้าร้อนเนาะ อากาศร้อนนะคะเพื่อนๆเราก็จะ หมักไว้อย่างนี้นะ เตรียมกับผงปรุงรสที่เรา ขยำผสมกันแล้วเนาะ คั้นเข้าไปในตัวปลาอย่างนี้นะทุกคน คั้นกดอย่างนี้เลยนะทุกคน คือให้เขาสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมายจะพาเพื่อนๆมาทำปลาส้มนะคะ ส้มปลาขาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือปลาที่เราแช่น้ำเตรียมกับผงปรุงรสที่เรา ขยำผสมกันแล้วเนาะ คั้นเข้าไปในตัวปลาอย่างนี้นะทุกคน คั้นกดอย่างนี้เลยนะทุกคน คือให้ปลายมือเดียวเนาะ เรายัดเข้าไปในท้องเขาด้วยนะคะทุกคนอย่างนี้เลย คั้นอย่างนี้เลยทุกคน กดให้เขาเข้าไปในตัวปลาเนาะข้าวเหนียวนึ่ง แล้วก็ไปแช่น้ำให้เม็ดเขาบานเนาะทุกคนเนาะ เม็ดข้าวจะต้องบานนะทุกคนถ้าไม่บานนะเขาจะ ไม่เปรี้ยวนะคะทุกคนเกลือเนาะ เอาขึ้นมาจากน้ำเกลือนะคะเพื่อนๆแช่ไว้แล้วหนึ่งคืนเนาะ ตัวเขาก็จะแข็งแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ต้องใส่เกลือให้ได้นะถ้าไม่ได้แล้วเขาจะไม่เน่านะทุกคนเขาจะไม่เน่าเนาะ ทำแบบนี้ทำให้มันครบทุกตัวเนาะทุกคนเนาะ ทำให้ครบทุกตัวเสร็จแล้วเนาะ เรายำทุก ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ ให้เข้ากันเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมา กดให้เขาแน่นๆ ข้าวนี้เราต้องแช่ให้เม็ดบานนะทุกคนถ้าเม็ดไม่บานแล้วเขาจะไม่เปรี้ยวเนาะ กดให้เขาแน่นๆ ข้าวนี้เราต้องแช่ให้เม็ดบานนะทุกคนถ้าเม็ดไม่บานแล้วเขาจะไม่เปรี้ยวเนาะ กว่าเขาจะเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเราเอาไว้2 คืนพอเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าร้อนเนาะ อากาศร้อนนะคะเพื่อนๆเราก็จะ หมักไว้อย่างนี้นะ รับประทานได้นะคะเพื่อนๆวันนี้แค่นี้เนาะไปลองทำดูนะคะสวัสดีก็จะ ทิ้งไว้2 คืนเนาะทุกเพื่อน2 คืนนะ แต่ถ้าอากาศเย็นก็จะนานหน่อยเนาะ3 คืน แล้วเรา